I can't feel it like I used to love you. I can't hold on, already cut you loose. It's easy to move on, being headstrong rather than being honest. The days that I wasted trying to fake it, turns out I was wrong. Now you're gone. The taste of your skin still lingers on.
ต้นที่แม่ดื้อเอามาปักไว้ขึ้นนะคะ
I can't forget.
อันนี้หญ้าหางม้าแม่ดื้อไม่เคยกินนะ แต่เห็นบางคนเขาเก็บไปกินอยู่ เนี่ยค่ะ เกิดนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะรอดูว่าปีหน้าจะเป็นยังไง จะติดให้แม่ดื้อ จะแผ่ให้แม่ดื้อไหม เนี่ยค่ะ เขาก็ติด ถ้าฝังรากไว้แล้วไม่มีปัญหาค่ะ นี่มีดอก มีดอกนะคะเนี่ย อุ้ยต้นตำแยแม่ดื้อติดแล้วค่ะนี่ นี่ต้นตำแย บ้านแม่ดื้อไม่มีนะคะ ที่อื่นเขามีเป็นป่า บ้านแม่ดื้อก็ไม่มีค่ะ นี่ก็ไปขุดมาปลูกเหมือนกันนะคะ ต้นตำแย เอาไปลวกกินกับน้ำพริกอร่อยมากเลยนะ แต่ตอนนี้หนามเขายังไม่แข็งนะ ถ้าหนามแข็งมันจะปักมือนะ ต้องใช้ถุงมือค่ะ เพราะมันจะคัน แต่ตอนนี้ต้นเขายังเล็กอยู่ นี่ผักกูดแม่ดื้อติดแล้ว เห็นไหมคะ นี่เด็ดเอาไปยำได้แล้วเนี่ย เอาไปผัดก็ได้ แต่ว่าแม่ดื้อยังไม่อยากกินเขานะปีนี้ รอให้เขาติดก่อนค่ะ เพราะว่ามันเพิ่งปลูกเนาะ นี่สวยงาม นี่ค่ะ ติดนะคะ นี่กอนี้ก็เพิ่งขึ้น นู่นยาวไปนู่น โอ้ย มีความสุข
Talk on the screen porch. So in love, now you're the one I'm losing sleep for. And I hope the wrong one slip right through your magic fingers. And I hope we find some way to fall in love like we were. Yeah, you're the only reason I was California dreaming in the first place.
Seeing you in
Sundress seasons got me all up in my feelings for the old days, old days. I've got the summertime blues.
แล้วมาเขียนไหนดูซิมันตายยัง อะไรฮอนเดอร์เนาะ
Nei. Nu, nu er walken. Nu er han er walken.
อันนั้นวแกน
I can't forget what this was. I'm so sorry and I'm feeling lonely. Think I'm realizing you're what I want, but you're gone.
Maybe I gave up myself too freely.
กลับมาถึงบ้านแม่ดื้อแวะมาดูต้นไม้ก่อนนะคะ ผักที่แม่ดื้อปลูกค่ะ ฮัลโหล พี่ยิ้มมา ต้นผักชีแม่ดื้องามอยู่นะคะ ขึ้นดีอยู่ แต่ว่าต้นอันนี้ไม่ขึ้นเลย ขึ้นมาต้นเดียว มีแววว่าจะอ้วนอยู่ฮะ หัวส้มตำ ส่วนเจ้านี่ สงสัยแม่ดื้อปลูกไวไปหน่อยอากาศมันเย็นเนาะ ธรรมดาแม่ดื้อจะปลูกเดือน เดือนอะไรนะ เดือนเมษา แต่ว่าปีนี้แม่ดื้อปลูกเร็วนะคะ สรุปไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันหนาวนาน วันนี้เพิ่งมีแดด ฝนตกมาตั้งสองอาทิตย์นะ แล้วพอฝนตกมันก็หนาวเนาะ ขนาดมีตัวอุ่นมีไฟช่วยนะ พวกนี้แก่หมดเลยค่ะ ต้นนี้มีลุ้น ต้นนี้มีลุ้นว่าจะอ้วน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ส่วนอันนี้ก็ ผักที่ปลูกไว้นะคะ ขึ้นมาหน่อยนะ ไม่รู้ต้นอะไร แม่ได้ปลูกกะเพรานะคะ ปลูกกะเพรา ปลูกต้น โหระพา แล้วก็ แล้วก็อะไรนะ อันนี้ไม่มีอะไรเกิดเลย แต่อันนี้ไม่ได้เห็นชัดเจนแล้วนะคะ ว่าเขาเกิด นี่ อันนี้ต้นมะเขือเทศนะ ส่วนอันนี้ต้นถั่วพุ่ม เอาเม็ดมาจากเมืองไทยอ่ะ แต่ไม่ได้จะย้ายเขาไปปลูกนะ เดี๋ยวปิดไว้ลองก่อน อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมา อันนี้ต้นมะเขือร้อน <laughs> มันจะผ่านตัวอุ่นร้อนเลย อันนี้ต้นมะเขือ จะโตให้แม่ดื้อหรือเปล่า เพราะว่าที่นอร์เวย์นะคะ หน้าร้อนก็จะเป็นเดือนมิถุนายนนะคะ เดือนก็เดือนพฤษภาเดือนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงปลายปลายของฤดูใบไม้ผลิ นี่ดูต้นอันนี้นะ ใบยังไม่ออกมานะ ใบเขาจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะ ต้นนี้เวลาต้นเขาออกใบเต็มแล้วจะสวยค่ะ หรือแม่ดื้อจะขุดต้นกระเทียมป่าไปปลูกดี กระเทียมป่าสี่ปีของแม่ดื้อนะคะ วันนี้กลับมาจากที่ทำงานเลิกสี่โมงเย็นนะ แต่ว่าแดดดีมันก็เลยไม่มืดนะ แม่ดื้อขุดกระเทียมป่าไปปลูกเนี่ย เนี่ยแม่ดื้อปลูกมาสี่ปีเขาบอกว่าพี่เหมียวระวังนะ แผ่รุนแรงมาก เนี่ยสี่ปีของแม่ดื้อเออมีอันนี้ที่แผ่ รู้สึกแน่นขึ้นตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีมีต้นตัวเมีย เออ ตรงนี้แผ่ นอกนั้นไม่มีอะไรแผ่เลย แม่ดื้อปลูกห่างๆห่างๆ เดี๋ยวแม่ดื้อเอาเขาไปปลูกที่ตรงริมทานเดียวจะได้เดินไปดูต้นผักกูดด้วยเนาะ ไปเดี๋ยวขุดกันค่ะ ทางแถบบ้านแม่ดื้อต้นกระเทียมป่าไม่มีนะคะ แม่ดื้อต้องไปเอาที่อื่นนะไกลด้วย เดี๋ยวแม่ดื้อจะย้ายเขาไปปลูกตรงริมธารน้ำนะคะ เพราะปลูกตรงนี้มาสี่ปีไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย เดี๋ยวจะไปปลูกตรงริมธาร เผื่อจะงามกับเขามั่ง เผื่อจะเป็น เผื่อจะแตก จะแตกอะไรนะ แตก แตกลูกแตกหลานให้บ้างนะคะ นี่ค่ะ ขุดมาได้ทั้งหมดแล้วนะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะเอาไปปลูกที่ริมลำธารนะคะ ไม่ใหญ่เลยของเพื่อนน่ะ เห็นเขาลงใน Facebook อะใบเขาใหญ่มากเลยนะคะ แบบเป็น double ของแม่ดื้อเลย แม่ดื้อคิดว่าตรงแถวบ้านแม่ดื้อเนี่ยมันไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมในการปลูก ต้นกระเทียมป่านะคะ เพราะเนี่ยขนาดสี่ปียังได้แค่นี้ ถ้าปลูกที่อื่นนี่สงสัยแบบว่าเป็นป่าแล้วค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปกันค่ะ นู้ริมธารแม่ดื้อค่ะ แม่ดื้อวางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่แม่ดื้อเอามาปักไว้ขึ้นนะคะ อันนี้หญ้าหางม้า แม่ดื้อไม่เคยกินนะ แต่เห็นบางคนเขาเก็บไปกินอยู่ เนี่ยค่ะ เกิดนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะรอดูว่าปีหน้าจะเป็นยังไง จะติดให้แม่ดื้อ จะแผ่ให้แม่ดื้อไหม เนี่ยค่ะ เขาก็ติด ถ้าฝังรากไว้แล้วไม่มีปัญหาค่ะ นี่มีดอก มีดอกนะคะเนี่ย ก็จะได้แผ่ลูกแผ่หลานต่อไปนะคะ หวังว่า เดี๋ยวจะพาไปดูต้นผัก เอ้ย ต้นในนี้ อุ้ย ต้นตำแยแม่ดื้อติดแล้วค่ะนี่ นี่ต้นตำแย บ้านแม่ดื้อไม่มีนะคะ ที่อื่นเขามีเป็นป่า บ้านแม่ดื้อก็ไม่มีค่ะ นี่ก็ไปขุดมาปลูกเหมือนกันนะคะ ต้นตำแย เอาไปลวกกินกับน้ำพริกอร่อยมากเลยนะ แต่ตอนนี้หนามเขายังไม่แข็งนะ ถ้าหนามแข็งมันจะปักมือนะ ต้องใช้ถุงมือค่ะ เพราะมันจะคัน แต่ตอนนี้ต้นเขายังเล็กอยู่ วันนั้นแม่ดื้อมาเห็นตัวทากกำลังกิน แม่ดื้อก็จัดการโยนทากลงแม่น้ำไปลงน้ำไปนะคะเนี่ยค่ะ ตรงน้ำตกนะ <laughs> แม่ดื้อโยนทากลงน้ำไป นี่ผักกูดแม่ดื้อติดแล้ว เห็นไหมคะ นี่เด็ดเอาไปยำได้แล้วเนี่ย เอาไปผัดก็ได้ แต่ว่าแม่ดื้อยังไม่อยากกินเขานะปีนี้ รอให้เขาติดก่อนค่ะ เพราะว่ามันเพิ่งปลูกเนาะ นี่สวยงาม นี่ค่ะ ติดนะคะ นี่กอนี้ก็เพิ่งขึ้น นู่นยาวไปนู่น โอ้ย มีความสุข แต่ว่าอันนี้กินไม่ได้นะ อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ว่าเขาขึ้นแถวบ้านแม่ดื้อนะ แต่แบบนี้ก็คือกินไม่ได้ เมื่อก่อนแม่ดื้อก็กินผิดนะ เพราะเราไม่รู้เนาะ เรามาใหม่ๆ ดีนะไม่ตาย <laughs> ต้นพวกนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูความแตกต่าง อันนี้มันจะมีขน เห็นไหมคะ ขน แต่ว่าต้น ต้นผักกูดที่มันกินได้เนี่ย ขนเขาจะมีแค่หน่อยเดียว ก็จะมีแค่ตรงหัวหัวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตามลำต้นเนี่ยจะเกลี้ยง เห็นไหมคะ ลำต้นนี่เกลี้ยงเลยนะคะ ไม่มีขน ไม่มีขนเหมือนอันนี้ อันนี้ก็จะมีขนทั้งตัวนะคะเนี่ย เมื่อก่อนนี้เนาะ โห กว่าจะได้กินล้าง ยืนล้างจนขาแข็งนะคะ ยืนล้างทำความสะอาดเขากว่าจะหมด หรือว่าแม่ดื้อจะเด็ดไปสักหน่อย เอาไปผัดกินสักจานหนึ่งเนี่ย ปลูกไว้เท่านี้ก็ได้กินแล้วนะคะเนี่ย ผัดได้จานหนึ่งแล้วเนี่ย อย่างนี้กอเล็กเห็นไหมกอเล็กก็จะไม่อ้วนนะ ก็จะเป็นเล็กๆเนี่ยแม่ดื้อถึงอยากได้กอใหญ่ๆ เพราะว่ามันจะอ้วนเห็นไหมเนี่ยลำเขาจะอ้วนออกมาเลย ถ้ามีตายกอหนึ่ง กอนี้ไม่ติดนะคะเนี่ยตาย ตายไปแล้วหนึ่งกอ แต่กอพวกนี้ติดนะคะเนี่ย กอพวกนี้ติด อันนี้กอเล็กเห็นไหมคะเนี่ยต้นเล็กมันก็จะไม่ค่อยอวบ ใช้เวลานะ ถ้าใครจะขุดมาปลูกให้เอาขุดต้นใหญ่ๆนะ เออมีความสุข สวยงาม เนี่ย มองไปนะเรียงกันไปอุ้ยมีความสุขจังค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอไปปลูกต้น ต้นกระเทียมป่าก่อนนะคะ อยู่ตรงนู้น แล้วก็เดี๋ยวแม่ดื้อจะได้กลับบ้านไปกินข้าวนะคะน้ำใสแหนวเลย น้ำอันนี้ก็คือน้ำที่หิมะละลายไหลลงมาจากบนเขานะคะมีเขาอยู่ตรงนู้นนะ หิมะละลายก็จะไหลลงมาเป็นน้ำตกเล็กๆ แม่ดื้อว่าแม่ดื้อปลูกต้น ต้นอะไรนะ นี่นี่นี่เออนี่ไง ต้นตำแยไว้ตรงนี้ด้วย นี่ค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งติดละ ถ้าติดแล้วก็หวังว่าจะแผ่นะ แผ่ไปเลยตรงนี้ เพราะว่าไม่มีใครมาหรอกนะคะ เห็นไหมดอกหญ้าดอกอะไรกำลังเกิดสวยๆ ดอกสีม่วง เดินมาดูต้นผักบุ้งฝรั่งหน่อยค่ะ นี่กำลังเกิด กำลังงอกนะคะ แต่ว่าเล็กเกินไปนะ ยัง ยังไม่โต นู่นค่ะ กำลังงอก นั่น กำลังงอกเล็กๆนะคะ ไม่ได้ไม่อยากบุกเข้าไปเลยกลัวเหยียบยอดเขานะ เนี่ย เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่ง ถ้าอากาศดีแบบนี้นะ มีแดดแบบเนี้ย อาทิตย์เดียวก็ได้กินแล้ว แม่ดื้อก็จะไปแกงเทโพนะ แล้วก็แกงส้ม ก็มีแค่นั้นนะคะที่ทำได้ เพราะว่าผักบุ้งฝรั่งที่นี่มันจะเปรี้ยว มันจะเปรี้ยวนะ เนี่ยลำเขา ตรงนี้ใกล้ถนนก็จริงนะ แต่ไม่มีใครเข้ามาได้นะ เพราะมันจะมีคลองน้ำอ่ะ เนี่ยคลองน้ำก็จะเป็นเวิ้งมาเนี่ย เนี่ย แล้วก็ไปนี่ แล้วก็มานี่ แล้วก็โค้งไปนู่น แล้วก็ไปถึงตรงน้ำที่แม่ดื้อปลูกผักตรงนู้น คือไม่มีใครข้ามมาได้นะ ถ้าเขาพาหมาเดิน หรือว่าเขามาเดินข้างทาง เขาก็เข้ามาไม่ได้นะ เพราะว่ามันข้ามคลองมาไม่ได้นะ แม่ดื้อก็จะเก็บกินแต่ป่าเนี้ยค่ะ <coughs> แม่ดื้อไม่ค่อยสบายเขายังไม่ค่อยหายดี <coughs> เป็นไข้หวัด ไปกลับบ้านนะคะ เมื่อกี้แม่ดื้อเดินมาเห็นต้น ต้น liljepåske คือต้นที่ขึ้นตอนช่วงอีสเตอร์นะคะ ดอกไม้อีสเตอร์ เดี๋ยวแม่ดื้อจะขุดกลับไปปลูกนะคะ จะขุดกลับเอ่อเอาไปปลูกในสวนของย่านะ เพราะว่าดอกอันนี้เขาจะเป็นหัว เขาจะคล้ายๆพวกดอกทิวลิปอะค่ะ ก็คือฝังหัวไว้ พอปีหน้าเขาก็กลับมาใหม่ แต่เขาก็ออกดอกแค่ครั้งเดียวนะ พอเขาพอดอกเขาหมดแล้วเขาก็เหลือแต่ใบค่ะ เนี่ยไม่ได้เห็นอยู่ข้างป่าตรงนี้ เดี๋ยวจะขุดออกกลับบ้านค่ะ <coughs> มีอยู่ข้างป่าตรงนั้นนะ เดี๋ยวพาเดินไปดู ผักอันนี้ก็กินได้นะ แต่แม่ดื้อไม่เก็บตรงนี้นะคะ เพราะว่าแม่เขาเอาเขาเอาปุ๋ยเขาปุ๋ยมาหว่าน พวกมูลสัตว์นะนี่ค่ะดอกอันนี้ เดี๋ยวแม่ดื้อจะขุดกลับบ้าน เนี่ยค่ะต้นเขา เนี่ยต้นเขายาวๆ เดี๋ยวขุดกันนะคะ เดี๋ยวดูตอนขุดเสร็จแล้วกัน นี่นะคะ ออกมาละ นี่ค่ะดอกเขา อันนี้ก็จะเป็นหัวของเขานะคะ เนี่ยก็คือเอาไปฝังไว้เลย แล้วเดี๋ยวพอปีหน้าถึง หน้าที่เขาออกดอกเขาก็จะมานะคะเขาจะมาตอนช่วงอีสเตอร์ค่ะ ที่ร้านดอกไม้เขาก็ขายนะ แต่แม่ดื้อเห็นอยู่ข้างทางแม่ดื้อก็เลยมาขุดเอานะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นป่านะ เนี่ยค่ะ บางทีขับรถผ่านก็มีอยู่ข้างทางนะ นี่ เดี๋ยวจะไปถ่ายต้นใบแดงๆนั้นให้ดูนะ วันนี้อากาศดีๆดูสิ ต้นไม้ฝั่งทางนู้นใบยังไม่เต็มดีนะ ยังหลงๆยังเห็นก้านต้นไม้อยู่ แต่เดี๋ยวถ้าแดดอย่างนี้นะ ไม่เกินสองวันค่ะ เขาก็อยากผลิใบจะแย่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ ยังไม่ผลิใบออกมานะคะ เพื่อนบ้านร้างของแม่ดื้อเอง พอเขาออกใบมานะ ใบเขาจะเป็นสีเลือดหมูนะ เนี่ย กิ่งนี้ทั้งกิ่งยังไม่มีใบออกมานะคะ แต่บางกิ่งก็มีใบออกมาแล้ว ตอนแรกเขาจะออกมาเป็นสีเขียวกันค่ะ สักพักเขาก็จะเป็นสีเลือดหมูนะ เนี่ย อ้าวมีรังนกอยู่นู่นด้วย พี่ดื้อ พี่ดื้อกับพ่อ หนูไปไหนลูก Jeg plukker en påskelilje da, Janse. Skal plante det til mor. อุ้ย ทิวลิปบานแล้วอย่างสวยเลยอะ ดู สวยไหมคะ พันธุ์อะไรเนี่ยของแม่ย่าแม่ดื้อ สวยจังเลย งามมาก พันธุ์พวกนี้พันธุ์ธรรมดานะก็กลีบไม่ซ้อน แต่อีนี่พันธุ์พันธุ์กลีบซ้อนอย่างสวยเลยอะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะปลูกไว้กับพวกนี้แล้วกันนะเนี่ย เขาเป็นพวกเดียวกัน แต่นี้กลีบซ้อนนะ อันนี้กลีบไม่ซ้อน เดี๋ยวจะปลูกไว้ตรงนี้แหละค่ะ กับพวกเขาเนาะ นู่นตรงนู้นก็กำลังออก สวยอะ สวยจังเลย นี่นะคะแม่ดื้อปลูกไปแล้ว กลีบเขาจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นแค่ชั้นเดียวนะคะ แต่ว่าของแม่แม่ย่านี่จะเป็นหลายชั้นนะ เดี๋ยวพาไปดูดอกตรงนี้ค่ะกำลังแย้ม แสดงว่าแม่ย่าแม่ดื้อมาปลูกใหม่นะเนี่ย ปีที่แล้วแม่ดื้อไม่เห็นเลย ดอกซ้อนๆใหญ่ๆแบบเนี้ย สวยอะ สวยไหมคะ เนี่ยความสุขช่วงหน้าร้อนนะคะ นอร์เวย์มีหน้าร้อนเดือนอะไรนะ เดือนมิถุนากรกฎาสิงหา มีแค่สามเดือนนะ ต้องรีบตักตวงนะ เดี๋ยวขอเดินไปดูผักตรงป่าตรงริมน้ำตรงนั้นอีกที่หนึ่งนะคะ ผักอันนี้แม่ดื้อไม่ชอบกินนะ แต่เพื่อนแม่ดื้อเขาชอบ แม่ดื้อจะเดินไปดูนะคะ ว่าเขาขึ้นมาหรือยังนะ ขึ้นแล้วค่ะ แม่ดื้อลืมชื่อไม่รู้ว่าผักอะไร นี่ อันนี้รุ่นนี้ขึ้นก่อน ต้นใหญ่ละ แต่ว่าที่ขึ้นใหม่ๆก็จะเป็นยอดแดงๆแบบนี้นะคะเนี่ย นี่ ยังขึ้นไม่เยอะค่ะ จริงๆตรงนี้นี่เป็นป่าเลยนะ เดี๋ยวอีกสักสองวัน เดี๋ยวแม่ดื้อจะมาเก็บไปให้เพื่อนนะ ไม่อยากบุกเข้าไปมากนะ แม่ดื้อกลัวเหยียบยอดเขา นี่เห็นไหม นี่ก็ยอดแดงๆนะ นี่เต็มเลย เหมือนหน่อไม้ฝรั่งเลยเนาะ ผุดขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเยอะเลยนะคะเนี่ย หรือว่าจะเก็บเลย แต่วันนี้แม่ดื้อเหนื่อยจัง แม่ดื้อเพิ่งกลับมาจากทำงานนะ ไม่ ไม่อยากขับรถไปหาเพื่อน เดี๋ยวไว้วันไหนจะขับรถไปค่อยไปนั่นนะ อีกสองวันค่ะ อีกสองวันได้เก็บแน่ กำลังขึ้นเลย ถ้าแดดดีอย่างนี้อย่า อย่าแก่ก่อนนะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมคะ แดงๆเต็มเลยเนี่ย ใช่หมดเลยนะคะเนี่ย กำลังขึ้น หนูมองลงไปข้างล่างมีแต่ มีแต่ยอด ว่าจะไม่บุกก็ได้เหยียบอีกเหมือนเดิมนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ทั้งนั้นเลยเนี่ย ดอกหญ้านอร์เวย์สวยไหมคะ ดอกไม้เป็นขาวๆนะคะ ดอกหญ้าแล้วเนี่ย นี่ก็หัว ไม่ได้เรียกหน่อไม้ฝรั่งแล้วกัน เพราะว่าเขาขึ้นมาแบบแทงหน่อขึ้นมาเต็มเลยค่ะ โอ้ยอากาศดีอ่ะ ดูทะเลนี่ หิมะบนเขาก็ละลายไปเยอะแล้วนะคะ แต่ยังไม่หมดนะ ตรงนี้เขาก็จะปลูกหญ้านะคะ แล้วก็เขาก็จะมาพันเป็นม้วน เอาไว้ให้แกะให้วัวนะคะ ในโรงเลี้ยงวัวเขานะ บ้านแม่ดื้อก็ทำหลังคาเสร็จแล้วนะ แต่ว่าช่างยังไม่มีเวลามาเอานั่งร้านออกให้นะคะ ปีนี้แม่ดื้อก็เลยไม่ได้ไปปลูกดอกไม้ที่ระเบียงบ้านเลยค่ะ เพราะว่าเปิดประตูออกไประเบียงไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกเดือนกว่าก็จะกลับไทยแล้วก็คงไม่ปลูกแล้วค่ะ ธรรมดาทุกปีแม่ดื้อจะแบบซื้อดอกไม้มาแต่งก่อนวันชาตินะคะ จะได้สวยๆ แต่ปีนี้ทำไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะออกไปข้างนอกไม่ได้ ไปแม่ดื้อเข้าบ้านแล้วค่ะ อุ้ยยังสิ ต้องไปปลูกต้นนั้นก่อน ถั่วพุ่มค่ะ เพราะว่าเขาโตแล้วนะคะ สวยไหม สวยเนาะ ตอนช่วงเช้าๆยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ เนี่ยโดนแดดสองวัน โตขึ้นเยอะเลยอะยาวขึ้นเยอะเลย บ้านเพื่อนแม่ดื้อเขาจนได้เก็บเอาไปทำส้มผักแล้วนะคะ บ้านแม่ดื้อเนี่ยเพิ่งจะงอก ได้คืบเดียว ได้คืบเดียวนะ ในกระบะนั้นก็ไม่โตขึ้นเท่าไหร่นะคะ ได้แค่นั้น แล้วก็นี้ว่าจะเอาพลาสติกมาคลุมวันนั้นแม่ดื้อเอามาคลุมแล้ว แต่ว่าพลาสติกของของแม่ดื้อที่มีมันเล็กนะคะ ก็ไม่ได้เข้าเมืองไปซื้อพลาสติกสักทีเนาะ ก็คงจะต้องปล่อยไปแบบนี้แล้วค่ะ ปีหน้าว่ากันใหม่ ไป ไปปลูกถั่วพุ่มกันนะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะปลูกตรงไหนดีวะ ตรงนี้แม่ดื้อก็ฝังเม็ดไอ้นั่นไว้นะเนี่ย เม็ดมะระ ดูต้นมะระแม่ดื้อตายละ อุตส่าห์งอกหนึ่งเม็ด เน่าเลย อืม เห็นเขาปลูกที่อิตาลีเนาะ เห็นเขาปลูกที่เบลเยียมเนาะ เยอะมากเลย บ้านแม่ดื้อปลูกไม่ได้นะคะ อากาศมันไม่ได้ หน้าร้อนมันสั้นด้วย เดี๋ยวเอาถั่วพุ่มไปปลูกกันนะ ไม่ได้จะปลูกตรงไหนดีฮะ เดี๋ยวคิดกัน เพราะว่านั้นก็ฝังเม็ด ฝังเม็ดมะระไว้ด้วยนะ แล้วก็ฝังเม็ดไอ้หัวส้มตำไว้แต่ยังไม่งอกค่ะ ฝั่งนี้ก็ไม่มี ไม่มีอะไรงอก มีต้นนี้ต้นเดียวที่ว่าต้นมะเขือนะคะ หรือไม่ได้จะฝังตรงนี้ดีฮะ หรือจะไปฝังริมนู้น ลองไปฝังริมนู้นดีกว่า เพราะว่าต้นคะน้ามันขึ้นมาแล้วนะคะ มันไม่งาม เดี๋ยวไม่ได้ลองฝังตรงนู้นดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อปลูกไปเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นถั่วพุ่มของแม่ดื้อหนึ่งสองสามสี่ห้าต้นนะคะ ตรงนี้มีอยู่ห้าต้นเรียงกันเลย แล้วก็เหลือสามต้นแม่ดื้อก็เลยย้ายมากระบะนี้นะคะหนึ่งสองแล้วก็สามต้นนู้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง <laughs> แต่ต้นผักกาดผักคะน้าแม่ดื้อปีนี้ไม่งามเลยค่ะ ดูสิเนี่ยออกมาน้อยเดียวก็เป็นดอกแล้ว ดูต้นนี้จิ๋วนิดนึงก็ออกดอกแล้ว ปีที่แล้วปลูกงามงามปีนี้ไม่ได้เรื่องเลยค่ะ ดูสิ <laughs> ฝอยๆนี่ก็เป็นดอกแล้วนะ ช่างมันค่ะ จะเป็นยังไงก็ช่าง ปลูกแล้วก็คือจบนะคะ ไม่ได้ขึ้นบ้านแล้วค่ะ เสร็จงานแล้ว ส่วนต้นมะเขือเทศแม่ดื้อยังไม่เอาออกนะ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่นะคะ รอให้เขาโตก่อน ปิดไว้จะได้อบๆ ขนาดปิดไว้ช่วยอย่างนี้ยังไม่อยากจะขึ้นเลยนะ อันนี้ต้นโหระพา ต้น ต้นโหระพา ต้นคะน้า เอ้ยไม่ใช่ ต้นโหระพากะเพรา แล้วก็ ต้นใบแมงลักนะคะ ไม่ได้หวานไว้ ก็ยังไม่ไม่ขึ้นมาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็ปิดรูไว้ด้วยนะคะ เนี่ยเขามีรูให้ระบายอากาศ แต่ไม่ได้ปิดไว้ ให้มันอบๆ อันนี้ก็จะปิดไว้นะ จะได้อบๆ ไปค่ะ ขึ้นบ้านแล้วค่ะ ต้นพริกของแม่ดื้อ เหลืออยู่สามเม็ด จะออกดอกให้อีกป่ะไม่รู้ เพราะว่าแม่ดื้อซื้ออาจจะซื้อมาเร็วเนาะ ต้นละสองร้อยห้าสิบโครนใช่ไหมเนี่ย คูณสามจุดแปดไปนะคะ ต้นหนึ่งต้นพริกเนี่ย แม่ดื้อตั้งไว้ใกล้ๆตัวอุ่นเลยนะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาอากาศหนาวนะคะ ฝนตกทุกวันแล้วก็ครึ้มไม่มีแดดค่ะ กลัวเขาจะเสียชีวิตมากๆเลย แต่ก็ยังรอดมานะ แต่ดอกร่วงหมดเลยนะคะ แต่เหมือนจะขึ้นใหม่ มีดอกตุ่มๆ เนี่ย มีตุ่มๆอยู่ เล็กๆเนี่ย อ่ะ โอเค ลุ้นกันต่อค่ะ พ่อปู่ของแม่ดื้อล้างรถนะคะ พรุ่งนี้จะวันชาติ แม่ดื้อยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเลยค่ะ มัวแต่ไปทำงานอยู่ <laughs> รถตัวเองก็ยังสกปรกนะคะ เดี๋ยวพี่ยิ้มคงล้างต่อคิดว่านะ เพราะว่าพ่อปู่ล้างอยู่ค่ะตอนนี้ ไปเข้าบ้านแล้วค่ะ แม่ดื้อหิวข้าวแล้ว
Turns out I was wrong. Now you're gone. Taste of your skin still lingers on. I can't forget what this was. I'm so sorry I'm feeling.